สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่านและก็สมาชิกที่อยู่ทางบ้านนะครับวันนี้ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่รายการบทเรียนเพื่อชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้จะเป็น บทที่5นะครับเรามาถึงบทที่5ของไตรมาสที่1ปีใหม่แล้วนะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับหวังว่าทุกท่านคงจะ มีสุขภาพที่ดีมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีแล้วก็ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆโรคระบาดนะครับ โดยพระคุณของพระเจ้าวันนี้เรามีผู้มาร่วมรายการนะครับ4ท่านเช่นเดิมนะครับมีอาจารย์อภินันท์นะครับสวัสดีครับอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
แล้วก็เรามีอาจารย์ อนุพงษ์วงศ์จิรโชคนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
แล้วก็เรามีอาจารย์กังวานไพรพูดจริงนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณโซเชียลมีเดียนะครับแล้วก็เทคโนโลยีที่ทำให้เราสามารถทำงานร่วมกันได้จากหลายๆที่นะครับ โดยพระคุณของพระเจ้าแม้ว่า ปัญหาอุปสรรคต่างๆจะเกิดขึ้นมากมายแต่เราก็ยัง สามารถนำปัญหาอุปสรรคต่างๆมารวมกัน เป็นพระพรและก็ขอบคุณพระเจ้าที่ได้ทรงนำเรานะครับ วันนี้เราจะเข้าสู่บทเรียนในบทที่5นะครับก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนอยากจะเชิญอาจารย์อนุพงศ์เป็นผู้นำอธิษฐานในการศึกษาบทเรียนของเราในเช้าวันนี้ครับ
ร่วมใจครับ สาธุการข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับโอกาสอีกครั้งหนึ่งที่เราได้มาร่วมกันเพื่อที่จะได้ศึกษาบทเรียนวันสะบาโตซึ่งเป็นพระคำของพระองค์ที่จะสอนใจเราขอพระองค์เจ้าได้ทรงโปรดตรัสกับเราขอพระองค์เจ้าได้ทรงประทานสติปัญญาจากเบื้องบนเพื่อที่จะช่วยให้เรานั้นได้เข้าใจถึงน้ำพระทัยและพระคำของพระองค์อธิษฐานกราบทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเมน
เมน ก็วันนี้เนื้อหาบทเรียนของเราในบทที่5นะครับก็จะครอบคลุม พระวจนะของพระเจ้าที่อยู่ในหนังสืออิสยาห์บทที่9นะครับแล้วก็บทที่9ข้อ1ถึง5บทที่6บทที่7แล้วก็บทที่9ข้อ8ไปจนถึงบทที่10แล้วมีเรื่องในเรื่องในบทที่11บทที่12จนถึงข้อ6นะครับนี่คือเนื้อหารวมทั้งหมด ที่เกิดขึ้นนะครับหัวข้อเรื่องของในบทที่5ชื่อว่าเจ้าชายแห่งสันติสุขนะครับเราจะมาดูกันว่า เจ้าชายแห่งสันติสุขทำไมถึงเรียกว่าเจ้าชายแห่งสันติสุขนะครับมีที่มาที่ไปอย่างไรแล้วเป็นความหวัง ของมนุษยชาติอย่างไรบ้างนะครับผู้เขียนบทเรียนได้อารัมภบทไว้บอกว่าผู้อำนวยการ ที่ผลิตระเบิดปรมาณูลูกแรกนะครับเขาได้รับเชิญให้มาให้ข้อมูลกับกรรมาธิการ รัฐสภาของสหรัฐ และก็มีคนถามดร.โรเบิร์ตว่ามีวิธีใดที่จะสามารถป้องกันอาวุธที่ร้ายแรงนี้ได้ ท่านโรเบิร์ตซึ่งเป็นนักฟิสิกส์ ตอบว่ามีแน่นอนนะครับแล้วท่านก็มองไปยังผู้ฟังที่กำลังรอคำตอบอยู่ แล้วท่านก็พูดเบาๆว่าการมีสันติสุข <laughs> การมีสันติสุขไงถึงจะให้หยุดยั้งสิ่งเหล่านี้ได้นะครับ อันนี้แสดงว่าสันติสุขนั้นเป็นเรื่องที่มนุษย์ต้องการ อยากจะมีแต่ว่า ในประวัติศาสตร์ของโลกแล้วเนี่ย หาสันติสุขได้น้อยมากนะครับแล้วก็ในประวัติศาสตร์ที่เราได้กำลังศึกษากัน เมื่อ 2 3 4 บทที่ผ่านมาประวัติศาสตร์ของชนชาติอิสราเอลเขาต้องการสันติสุขแต่ว่าชีวิตของเขาที่กำลังเผชิญอยู่กลับไม่พบสันติสุขที่เขาต้องการ อะไรเป็นเหตุผลที่ ทำให้เขาไม่ได้พบสันติสุขอย่างที่เขาต้องการนะครับเราจะมาศึกษาบทเรียน ในสัปดาห์นี้แล้วก็เขามีความหวังอะไรหลังจากที่เขาไม่ได้มีสันติสุขแล้วเขายังมีโอกาสที่จะพบสันติสุขอีกหรือไม่นะครับ เราก็จะมาเข้าสู่บทเรียน กันนะครับ
ในขณะที่โลกก็โหยหาสันติภาพนะครับ ซึ่งเหมือนได้พูดไปแล้วว่าถ้าเลี่ยงได้ก็อยากจะเลี่ยงสงครามเลี่ยงการใช้ อาวุธนิวเคลียร์ระเบิดพวกนี้แล้วบอกว่าอะไรนะฮะ ในขณะที่โลกโหยหา สันติภาพแล้วก็มีนัก เจรจาสันติภาพ ผู้ที่ได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพนะฮะซึ่งได้รับการยกย่องมากมายแต่ว่า หารู้ไหมว่าคนที่โปรโมทในเรื่องสันติภาพก็ยังมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของสงคราม เรื่องความขัดแย้ง ซึ่งอย่างเช่น ใครนะฮะบอกว่าอัลเฟรดโนเบลผู้ซึ่งตั้งกองทุนหรือว่ามูลนิธิโนเบลขึ้นนะฮะเขาเป็นคน คิดค้นสิ่งประดิษฐ์ที่เป็นระเบิดปรมาณูนะฮะหรือว่าระเบิดไดนาไมต์นะครับแล้วก็ แม้เขาจะมีส่วนในการก่อตั้ง มูลนิธิเพื่อสันติภาพเหล่านี้แต่ว่าสุดท้ายแล้วนะระเบิดที่เขาสร้างขึ้นมาก็ยังมีส่วนเกี่ยวข้องในความขัดแย้งอย่างร้ายแรงนะฮะแล้วก็หลายๆ ครั้งผู้คนที่อ้างว่าเขาปรารถนาที่จะส่งเสริมสันติภาพแต่ก็ยังคงมีส่วนเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งเหล่านี้นะแต่ว่าในสัปดาห์นี้เราจะมาดูผู้ที่จะนำมาซึ่งสันติสุขสันติภาพโดยแท้จริงนะฮะผู้นี้คือใครนะครับ
โอเคเราจะเข้าสู่เนื้อหาในบทเรียนในวันอาทิตย์นะครับเราจะเริ่มต้นที่อิสยาห์บทที่9ข้อ1ถึง5ได้ไหมครับอาจารย์กังวานไพอ่านให้ ท่านสมาชิกที่รับชมรายการได้ร่วมรับฟังกันด้วยได้ไหมครับว่าเราจะคุยกันเรื่องอะไรนะ
ในอิสยาห์บทที่9 นะครับ
อิสยา ห์ ครับ
อิสยาห์บทที่9ข้อ1ถึงข้อ5แต่เมืองนั้นที่อยู่ในสภาพโศกเศร้าจะไม่ทุกข์ระทมอีก ในกาลก่อนพระองค์ทรงให้แคว้นเซบูลุนและแคว้นนัฟทาลีเป็นที่ดูหมิ่น แต่ในภายหลังพระองค์จะทรงทำหนทางฝั่งทะเลและดินแดนฟากตะวันตกของแม่น้ำจอร์แดนคือกาลิลีของบรรดาประชาชาตินั้นให้รุ่งโรจน์ ข้อ2 ชนชาติที่ดำเนินในความมืดเห็นความสว่างยิ่งใหญ่ บรรดาคนที่อาศัยอยู่ในแผ่นดินแห่งเงามัจจุราช แสงสว่างส่องมาบนเขาทั้งหลายข้อ 3พระองค์ทรงทวีจำนวนคนในชาตินั้นขึ้น พระองค์ทรงเพิ่มพูนความชื่นบานของพวกเขาเขาทั้งหลายเปรมปรีเฉพาะพระพักตร์พระองค์ดังความชื่นบานในฤดูเกี่ยวเก็บ ดังคนยินดีเมื่อเขาแบ่งของลิบให้แก่กัน ข้อ 4เพราะว่าแอกอันเป็นภาระหนักของเขาก็ดีไม้พลองที่ตีบ่าเขาก็ดีไม้ตะบองของผู้บีบบังคับเขาก็ดีพระองค์ทรงหักเสียเหมือนอย่างในวันของคนมีเดียน ข้อ 5เพราะรองเท้าทหารทุกคู่ ที่กระทืบจนสั่นสะเทือนและเสื้อคลุมทุกตัวที่เกลือกอยู่ในโลหิตจะถูกเผาเป็นเชื้อเพลิงใส่ไฟครับ
โอเค ถ้าได้ฟังจากพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้เรานึกถึงสภาพคนที่สภาพของประชากร อิสราเอลที่ตกอยู่ในสภาพนั้นเนี่ย น่าจะทุกข์ระกำลำบากมาก อาจารย์คิดว่ายังไงครับ ในขณะที่เขากำลังทุกข์ระกำลำบากนั้น ความหวังที่จากพระเจ้าก็มาสู่เขา จากข้อพระคัมภีร์ที่เราได้อ่าน พระเจ้าจะใช้ใครมาปลดปล่อยประชากรของพระองค์ อาจารย์พอจะมีข้อมูลแบ่งปันกับสมาชิกไหมครับ จากประวัติศาสตร์ พระคัมภีร์ เขามีความหวังอะไร
ถ้าเกิดเรา
ครับ
ครับถ้าเกิดเราดูในบทเรียน ในวันอาทิตย์เนี่ยเราขึ้นต้นด้วยคำถามที่ว่าทำไมอิสยาห์บทที่9ข้อ1จึงขึ้นต้นด้วยคำว่าแต่
ครับ อืม
เมืองนั้นนั่นแสดงว่าก่อนหน้านี้เนี่ย มีเหตุการณ์เกิดขึ้น
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นเรา เวลาเราอ่านพระคัมภีร์เนี่ยเราต้องอ่านย้อนกลับไปดูก่อนว่าตกลงแล้วเนี่ยเหตุการณ์มันเกิดขึ้นยังไง
การอะไร
ครับอย่างเช่นในข้อ16ในบทที่8ข้อ16บอกว่าจงเก็บคำพยานไว้และจงผนึกตราธรรมบัญญัติไว้ในพวกสาวกของข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะรอคอยพระยาเวห์ผู้ซ่อนพระพักตร์ของพระองค์จากเชื้อสายของยาโคบ และข้าพเจ้าจะมุ่งหวังในพระองค์เห็นไหมครับก็คือพระยาเวห์ซ่อนพระพักตร์จากเชื้อสายของยาโคบพวกเขาจะผ่านแผ่นดินไปด้วยความทุกข์ลำบากและด้วยความหิวเมื่อเขาหิวเขาจะเกรี้ยวกราดและแช่งด่าพระราชาของเขาและพระเจ้าของเขาเมื่อแหงนหน้าขึ้นข้างบนและเมื่อมองดูแผ่นดินโลกดูสิมีแต่ความทุกข์ใจและความมืดมนความเศร้าของความระทมใจและเขาจะถูกผลักไสเข้าไปในความมืดทึบนี่ครับเราเห็นถึง การบันทึกที่บรรยายเหตุการณ์ทุกอย่างและสุดท้ายความหวังก็กลับคืนมาหาเขาในบทที่9ข้อ1ว่าแต่เริ่มต้นด้วยคำว่าแต่ แล้วหลังจากนั้นก็นำมาซึ่งความหวัง
อืม
เป็นแง่คิดที่ดีนะครับ จากคำที่ บทที่9ในข้อที่1ก็ได้เริ่มต้นด้วยคำว่าแต่นะฮะซึ่ง เมื่อได้อ่านในข้อความตอนนี้เหมือนว่าจะมีความหวังใจแล้วก็รวมถึงให้แง่คิดที่ดีกับเราใช่ไหมฮะในข้อนี้บอกว่าอย่างไรก็ตามผู้ทุกข์ลำเค็ญจะไม่เศร้าหมองอีกต่อไป ในอดีตพระเจ้า ทำให้ดินแดนเสบูลุนและนัฟทาลีต่ำลงแต่ในอนาคตพระองค์จะทรงเชิดชูกาลิลี ที่ชาวต่างชาติอาศัยอยู่ซึ่งรวมทั้งเมืองริมทะเลเลียบแม่น้ำจอร์แดน ในเวลาที่เราเผชิญกับความทุกข์ยากลำเค็ญใช่ไหมฮะเหมือนกับชาวอิสราเอลที่ตอนนี้บ้านเมืองกำลังระส่ำระสายกำลังจะเกิดภัยสงครามขึ้นจากอาณาจักรทางเหนือคืออัสซีเรียนะฮะในช่วงเวลาที่บ้านเมืองใกล้จะตกอยู่ในกำมือเงื้อมือของ ชนชาติอื่นที่มีอำนาจมากกว่าเนี่ย แน่นอนว่าเราก็มองไม่เห็นความหวังใจนะการที่จะต้องเป็นชนชาติที่ตกอยู่เบี้ยล่างและถูกคนอื่นกดขี่ข่มเหงเนี่ยศักดิ์ศรีคุณค่าของชีวิตมันก็จะเหลือน้อยลงไปนะดังนั้นแม้ว่าเราอาจจะตกอยู่ในสภาวะการที่ลำเค็ญสิ้นหวังเรามองไม่เห็นว่าความทุกโศกเหล่านั้นจะจบสิ้นลงเมื่อใดนะฮะเหมือนข้อความในวันอาทิตย์บอกว่าความโศกเศร้าของชาวกาลิลีสิ้นสุดลงแต่บางทีเราอยู่ในสภาวะที่โศกเศร้าเราก็มองไม่เห็นว่าแล้วสิ่งที่เลวร้ายเหล่านั้นมันจะจบสิ้นลงเมื่อใดแต่ว่าเราก็อุ่นใจได้เสมอนะเมื่อรู้ว่าเราอยู่ฝ่ายพระเจ้าและพระเจ้าจะบางทีพระเจ้าอาจจะไม่นำการแก้ปัญหาในทุกๆครั้งแต่ว่าเมื่อเราติดตามพระองค์เราสัตย์ซื่อกับพระองค์อย่างสุดใจแน่นอนว่าพระองค์จะทรงนำเราผ่านปัญหาเหล่านั้น อย่างปลอดภัยอย่างแน่นอนครับ
โอเค สิ่งที่เราเห็นก็คือว่าตอนนี้ชาวอิสราเอลกำลังตกอยู่ในสภาพของเหมือนกับเป็นเมืองขึ้นหรือเป็นทาสก็แล้วแต่นะครับเขาอยู่ในความทุกข์ยากลำบากเมื่อเขาอยู่ในความทุกข์ยากลำบากคำสัญญาของพระเจ้าก็มาสู่เขาความหวังของพระเจ้าก็มาสู่เขาและสิ่งเหล่านี้ก็เกิดขึ้นแล้ว สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นแล้วและบันทึกไว้ในอดีต และสิ่งเดียวกันนี้ก็จะเกิดขึ้นกับเราด้วยในปัจจุบัน มีคำถามท้ายบทของท้ายของวันอาทิตย์บอกว่า อะไรที่เป็น ที่เป็นความทุกข์ยากลำบากเหมือนกับชาวอิสราเอลที่กำลังเผชิญอยู่เรากำลังเผชิญอะไรอยู่และพระเจ้าได้ไถ่เรา ให้หลุดพ้นจากความทุกข์ยากลำบากเหล่านั้นอย่างไรบ้าง ก็อยากจะถามไปยังพี่น้องสมาชิกที่ร่วมรับชมรายการนะครับ ท่านลองคิดดูในชีวิตของท่านอะไรคือความทุกข์ยากลำบากในชีวิตของท่าน ที่ท่านกำลังประสบอยู่ และให้ท่านถ้าท่านกำลังประสบความปัญหาหรืออุปสรรคในการดำเนินชีวิตเหล่านั้นขอให้ความหวังของพระเจ้านี้ได้อยู่กับท่านเพื่อท่านจะมองเห็นแสงสว่างที่อยู่ข้างหน้าหรือถ้าใครบางคนที่ผ่านปัญหาอุปสรรคเหล่านั้นมาแล้วท่านอยากจะแบ่งปันว่าพระเจ้าได้ไถ่ท่านหลุดพ้นจากอุปสรรคต่างๆในชีวิตของท่านอย่างไรก็สามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาร่วมรายการกับเราได้นะครับ เราเลื่อนไปที่วันจันทร์ได้ไหมครับวันจันทร์มีเรื่องของคำว่าอิมมานูเอลแล้วก็ ลูกของชื่อลูกของอิสยาห์นะครับ มาเฮชาลานทัสบัส
ครับ
คำสองคำนี้มีความหมายอะไรและให้ความหวังอะไรกับเราบ้างครับอาจารย์นุพงศ์แบ่งปันได้ไหมครับ อิมมานูเอลคือพระเจ้าอยู่กับเรา พระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งอดีตปัจจุบันและอนาคตพระเจ้ากระทำการอย่างไรในอดีต พระองค์ก็กระทำอย่างนั้นในปัจจุบันและพระองค์ก็จะเป็นอย่างนั้นในอนาคต สิ่งเหล่านี้จะให้ความหวังอะไรกับเราบ้างในการดำเนินชีวิตครับ
ในเหตุการณ์นะครับที่เกิดขึ้น ในสมัย ในพระคัมภีร์เดิมเนี่ยก็ทำให้เราได้เห็นแผนการของพระเจ้าแล้วก็เห็นการทรงสถิตอยู่ของพระเจ้าที่พระเจ้าได้ทรงมีแผนการและทรงสถิตอยู่กับประชากรของพระองค์ในหลายๆครั้งเนี่ยความยากลำบากที่เกิดขึ้นนะครับความทุกข์ยากเนี่ยอาจจะดูเหมือนกับว่าพระเจ้าเนี่ยทอดทิ้งพระเจ้าไม่ได้ใส่ใจและพระเจ้าเนี่ยก็ได้ปล่อยประชากรของพระองค์ไป ให้ตกอยู่ในความยากลำบากอย่างเดียวเลยหรือเปล่าพระเจ้าไม่แคร์แล้วหรือเปล่านะครับแต่ถ้าหากว่าเราสังเกตดูดีๆเนี่ย ในพระวจนะคำของพระเจ้าที่เราได้อ่านที่อาจารย์กังวานภัยได้อ่านเนี่ยก็ทำให้เราได้มองเห็นว่าพระเจ้าไม่ได้ทอดทิ้งนะครับพระเจ้าก็ยังมีแผนการและมีทางออกให้ นะครับยังมีทางให้พระเจ้าถึงมี ความมีถ้อยคำแห่งความหวังและแผนการที่ให้กับประชากรของพระองค์อยู่นะครับและ มากกว่านั้นเนี่ยในเนี่ยก็พระเจ้าเองเนี่ยได้ทรง อยู่กับเราจึงมีชื่ออิมมานูเอลเนี่ยนะครับที่กล่าวถึงเนี่ยก็คือ แปลว่าพระเจ้าทรงอยู่กับเราและผู้ที่มาอยู่กับเราจริงๆที่ในพระคัมภีร์ถ้าหากว่าเราได้ศึกษาดูนะครับ ก็ไม่มีใครนอกเหนือจากพระเยซูคริสต์ที่ได้ทรงมาบังเกิดในโลกนี้พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ได้มาบังเกิดในโลกนี้พระองค์ทรงเป็นองค์อิมมานูเอลจริงๆที่พระเจ้าได้ทรงมาอยู่ท่ามกลางเราและอยู่กับ มนุษย์ทั้งหลายนะครับดังนั้นถ้อยคำที่ได้กล่าว ในนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ ชี้ไปยังถึงสิ่งเบื้องหน้าที่พระเจ้าจะทรงกระทำที่พระเยซูคริสต์จะมาบังเกิดด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในสมัยในพระคัมภีร์เดิมก็เป็นเหตุการณ์ซึ่งเป็นเหมือนคำพยากรณ์ที่ได้กล่าวเอาไว้ถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเบื้องหน้าของการทรงสถิตอยู่การมาบังเกิดของพระเยซูคริสต์ด้วยเช่นเดียวกันครับ
ในฐานะที่เราเป็นผู้รับใช้เป็นผู้เลี้ยงนะครับ บางครั้งเราก็รู้สึก โดดเดี่ยวบางครั้งเราก็รู้สึก ท้อถอยบางครั้งเราก็รู้สึกเหนื่อย ในขณะที่เราเป็นเหมือนผู้เลี้ยงเรายังมีความรู้สึกแบบนั้นแล้วก็สมาชิกของเรา ที่เป็นลูกแกะที่เราเรียกว่าเป็นลูกแกะก็คงจะไม่ต่างกับเราคงจะมีความรู้สึกเหล่านี้ เราจะหนุนใจ อาจารย์ทั้งสามท่านอยากจะมีคำหนุนใจไปสู่สมาชิกพี่น้องของเรา ในช่วงสถานการณ์ที่เลวร้ายแบบนี้มีโรคระบาดเศรษฐกิจก็แย่ ค่าครองชีพก็ไม่ไหวเราจะหนุนใจเขาด้วย ข้อหรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในพระคัมภีร์อย่างไรบ้างครับ
ผู้ที่เป็น ผู้เชื่อเป็นลูกหลานของพระเจ้าเมื่อเราติดสนิทกับพระเจ้าเราไว้วางใจในพระเจ้านะครับ เรามีพระสัญญามากมายในพระคัมภีร์ที่ สามารถช่วยเราทั้งหลายได้อย่างเช่นในพระธรรมสดุดีบทที่ 91แบบนี้ที่พูดถึงพระสัญญาที่พระเจ้าได้ทรงดูแลเราทั้งหลายครับ บทที่ 91 บอกว่าผู้ที่อาศัยอยู่ในที่กำบังขององค์ผู้สูงสุดจะอยู่ในร่มเงาของผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ ข้าพเจ้าจะทูลพระยาเวห์ว่าที่ลี้ภัยของข้าพระองค์และป้อมปราการของข้าพระองค์พระเจ้าของข้าพระองค์ผู้ที่ข้าพระองค์ไว้วางใจ เพราะพระองค์จะทรงช่วยกู้ท่านให้พ้นจากกับของนายพรานของพรานนกและพ้นจากโรคภัยร้ายแรงนั้นอันนี้คือพระสัญญาของพระเจ้าที่ ทรงประทานให้กับเราทั้งหลายแล้วในขณะที่เราวางใจในพระเจ้าแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะดำเนินชีวิตต่อได้แล้วเรายึดในพระสัญญาของพระเจ้าไว้ ดังเช่นในพระธรรมอิสยาห์ที่ได้พยากรณ์ถึงแผ่นดินกาลิลีใช่ไหมครับตะวันพระองค์จะทรงทำหนทางฝั่งในข้อหนึ่งที่บอกว่าพระองค์จะทรงทำหนทางฝั่งทะเลและดินแดนฟากตะวันตกของแม่น้ำจอร์แดนคือกาลิลีของบรรดาประชาชาตินั้นให้รุ่งโรจน์ อันนี้เป็นการพูดถึง อนาคต พูดถึงอนาคตแล้วพวกเขาตอนนี้ กาลิลีหรือแผ่นดินต่างๆนี้กำลังลำบากกำลังตกอยู่ในความมืดเนี่ยแต่ว่า เมื่อพระเจ้าให้คนมาบอกว่าแผ่นดินนี้เนี่ยจะกลับมา เหมือนเดิมจะรุ่งโรจน์อยู่เนี่ย นั่นแสดงว่า ทุกคนก็จะได้กลับมาที่เดิม ทุกคนก็จะได้มาดำเนินชีวิตปกติ แล้วในอีกกี่ร้อยปีข้างหน้าก็ตาม แผ่นดินนี้จะรุ่งโรจน์ได้นั่นแสดงว่าการทรงนำของพระเจ้าจะนำพวกเขาเหล่านั้นกลับคืนมายังที่แห่งนี้เหมือนเดิม นะครับอันนี้เป็นพระสัญญาที่ยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าให้กับเราทั้งหลาย ครับ
สิ่งที่เราเห็นในนี้ก็คือว่ามีคำสัญญาที่พูดถึงพระเยซูซึ่งคำสัญญานี้พูดไว้ก่อนล่วงหน้าตั้งหลายปีนะครับหลายปีหลายปีทีเดียวแล้วก็และสิ่งเหล่านี้ก็เกิดขึ้น สิ่งเหล่านี้จะทำให้เราสามารถมีความหวังได้ว่าสิ่งที่พระเจ้าได้ตรัสไว้นั้นเราสามารถที่เชื่อได้และยึดเป็นความหวังใจของเราได้ อาจารย์พี่นันอยากจะพูดอะไรนะครับเมื่อกี้
ครับเราจะเห็นว่าการ หนุนใจของพระเจ้าที่มายังคนอิสราเอลเนี่ย ก็มาแปลกๆนะฮะครั้งแรกในตอนที่ พระเจ้าให้อิสยาห์ไปเตือนกษัตริย์ซึ่งเขาดื้อดึงไม่เชื่อฟังแล้วก็ไม่เลือกที่จะพึ่งพาพระเจ้าแต่กลับไปจ้าง ด้วยเงินมหาศาลให้อาณาจักรอัสซีเรียมาปกป้อง พวกเขาจากเงื้อมือของซีเรียกับอิสราเอลฝ่ายเหนือนะครับในตอนนั้นพระเจ้าก็ให้ลูกชายของอิสยาห์ซึ่งมีชื่อว่าอาเชรยาชุบซึ่งแปลว่าคนที่เหลืออยู่จะกลับมานะฮะส่วนในตอน
อือฮึ
อีกตอนหนึ่งนะก็เมื่อมีลูกอีกคนหนึ่งนะก็อิสยาห์ก็ตั้งชื่อให้ลูกคนนั้นว่า มาเฮชาลาฮัชบับนะฮะซึ่งมีความหมายแปลว่าของที่ได้มาไวๆหรือว่าของที่ได้มาจากการปล้น นะฮะซึ่ง เป็นการเตือนว่าชนชาติอัสซีเรียแม้จะต้องปล้นพวกเขาแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะพระเจ้าก็ยังคง นำพวกเขาอยู่ดีแล้วก็ในตอนนี้เป็นการแจ้งชื่อเป็นครั้งที่3ที่ได้พูดถึงชื่อของอิมมานูเอลว่าจะมีผู้หนึ่งมาบังเกิดกับเขาและผู้นี้จะนำมาซึ่งสันติภาพโดยแท้จริงนะครับและแม้เราจะอยู่ในท่ามกลางความมืดมนนะฮะเหมือนกับคนอิสราเอลในยุคก่อนนะสิ่งที่เรากำลังศึกษาในอิสยาห์ในบทที่9นี้เป็นสิ่งที่เป็นอดีตไปแล้วนะฮะที่ เมื่อเราได้อ่านได้ศึกษาเราก็เห็นว่าพระเจ้าทรงนำพวกเขาอย่างไรนะในสภาวะการของเราด้วยเช่นกันเราก็สามารถที่จะอนุมาน
อือฮึ
และประยุกต์ใช้กับชีวิตเราด้วยเช่นกันว่าในวันที่ยากลำบากในวันที่มืดมิดนะครับพระเจ้าสัญญาที่จะเป็นแสงสว่างให้กับเรานะครับแล้วก็เป็นแสงสว่างที่จะสาดส่องเข้าไปในความมืดเหล่านั้นและเป็นผู้ที่เหมือนกับพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่า ด้วยมีเด็กคนหนึ่งเกิดมาเพื่อเรามีบุตรชายคนหนึ่งที่ประทานแก่เรา และการปกครองจะอยู่บนบ่าของเขาและเขาจะได้รับการขนานนามว่าที่ปรึกษามหัศจรรย์พระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์พระบิดานิรันดร์องค์สันติราชนะครับเพราะฉะนั้นในวันที่เรามืดมิดนะไม่รู้จะหาคำตอบชีวิตอย่างไร อย่าลืมว่าพระเจ้าเป็นที่ปรึกษาให้กับเราได้พระเจ้ามาพร้อมกับคำตอบสำหรับชีวิตของเราด้วยนะครับ
โอเคครับเราจะเข้าสู่ประเด็นสุดท้ายนะครับเราเหมือนมีเวลาเหลืออีกประมาณ4 นาทีนะครับ ประเด็นสุดท้ายอยากจะถามอาจารย์อภินันท์นะครับในฐานะที่เป็นคุณพ่อและอาจารย์อนุพงศ์นะครับเคยตีลูกไหมครับ
<laughs> มีครับมีลงโทษครับอาจารย์
มีลงโทษนะอาจารย์ กังวานไพรตอนที่ลูกเด็กๆเล็กๆนี่ยังเคยตีไหมครับ
แน่นอนเลยครับ
ทำไมถึงตีเขาแสดงว่าไม่รักเขาใช่ไหม
แต่ว่าเรา ตีเพราะว่าเราต้องการที่จะให้เขารู้ว่าสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่เขาทำเนี่ยมันอันตรายเราต้องปรามไว้ก่อนตีเป็นลักษณะของการปรามมากกว่า
อ๋อครับลักษณะเดียวกันพระเจ้าก็ใช้ไม้เรียวในการที่จะตีชนชาติ ที่เป็นประชากรของพระองค์เช่นเดียวกันนะ อันนี้ก็จะเป็นบทเรียนให้กับเราได้ว่าบางครั้งความทุกข์ยากลำบากที่เกิดขึ้นกับเราพระเจ้ายอมให้เกิดขึ้นได้ ไม่ได้หมายความว่าพระเจ้าไม่รักเนาะ อย่างนั้นหรือเปล่าครับ พระเจ้ามีจุดประสงค์อะไรที่จะให้ความทุกข์ยากลำบากเกิดขึ้นในชีวิตของเราครับ อาจารย์พอจะ อธิบายมีคำตอบที่ชื่นใจให้กับสมาชิกได้มีความหวังได้มีกำลังใจหน่อยได้ไหมว่า บางครั้งทำไมฉันหนักกว่าเพื่อนเลยคนอื่นไม่เชื่อพระเจ้าทำไมดีชีวิตดีกว่าเราเลยไม่ต้องเชื่อพระเจ้าฉันไม่เชื่อพระเจ้าดีกว่าอะไรแบบนี้เราจะหนุนใจพี่น้องของเรายังไงบ้างครับ
ถ้าเป็นในสมัย พระคัมภีร์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยพวกเขาไม่มีทางรู้เลยว่าสิ่งที่ผู้พยากรณ์มาบอกเขาเนี่ยมันจะเป็นความจริงขนาดไหนครับแต่ว่า พวกเราเนี่ยมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งคือเรามาอยู่ในอนาคตของพวกเขาเลยครับเรามองย้อนกลับไปเราเห็นถึงความจริงข้อเท็จจริงเราเห็นถึงการมาบังเกิดของพระเยซูคริสต์การเสด็จมาแล้วก็เรามีพระสัญญาถึงการจะเสด็จมาครั้งที่สองของพระองค์วันนี้อันนี้คือข้อดีของเราเพราะฉะนั้นเมื่อเราสามารถที่จะมีการได้เห็นถึงการบันทึกการมองย้อนกลับไปว่าทุกอย่างมันเป็นความจริงแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในภายภาคหน้าที่ยังไม่เกิดขึ้นกับเราตอนนี้เนี่ยมันต้องเป็นความจริง เพราะฉะนั้นการที่พระเจ้าทรงดูแลเราเนี่ยเราสามารถที่จะวางใจในพระเจ้าได้ครับ
คือประการหนึ่งเวลาที่เรา มองดูเรื่องราวชีวิตของคนอิสราเอลเนี่ยพระเจ้ามักจะใช้ไม้เรียวนะฮะหรือว่าตะบองที่เกลี้ยกล่อมในการที่จะ จัดการกับคนอิสราเอลเพราะว่าพวกเขาหันใจเขาไปจากพระเจ้านะครับแล้วก็ หลายครั้งเมื่อเราหันใจไปจากพระเจ้านะพรที่ดีก็คงจะไม่เกิดขึ้นกับเรานะฮะแล้วก็เป็นแง่คิดที่ดีสำหรับเราเช่นกันว่าในหลายครั้งที่เรารักพระเจ้าในบางทีก็เป็นสิ่งที่ดีแต่ในขณะที่ มีสิ่งที่มาดึงใจเราให้ห่างไกลไปจากพระเจ้าบางทีสิ่งต่างๆพระเจ้าก็จะทรงนำเพื่อที่จะดึงเราให้กลับมาหาพระองค์อีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ผมขอเสริมนะครับ บางครั้งการ ถูกตีหรือการ ความเจ็บปวดเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่จะกระตุ้นทำให้เราได้ตื่นขึ้นและรู้ตัว ว่าเรานั้น กำลังหลงทางนะเรากำลังไปในทางที่ผิดนะหรือว่ามันเป็นสิ่งที่อันตรายนะในขณะที่เรา กำลัง ทำบางสิ่งบางอย่างหรือเดินไปในทางที่มันไม่ถูกต้องเนี่ยสิ่งที่มันอันตรายนะ มันกำลังอยู่ข้างหน้าเราดังนั้น ถ้าหากว่ามีคนปลุกให้เราตื่นขึ้นหรือรู้สึกตัว มันก็จะทำให้เราได้หยุดคิดแล้วก็สามารถที่จะหันหลังกลับ มาเดินในทางใหม่ที่ถูกต้องดังนั้นการตีการสอนของพระเจ้าโดยการตีสอนเนี่ยเพื่อที่จะทำให้เรารู้สึกตัวว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดนะมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะในตอนนี้และเพื่อที่จะ นำให้เรานั้นสามารถที่จะกลับคืนมาในทางที่ดีพระเจ้าไม่ได้ตีเพื่อที่จะ ทำร้ายเราด้วยความเกลียดชังแต่พระเจ้าทรงตีสอนเพื่อที่จะให้เรานั้นได้กลับคืนมาและเดินอยู่ในทางที่ถูกต้อง
ถ้าเราเชื่อฟังพระเจ้าแล้วก็ทุกอย่างมันก็โอเค พระเจ้าไม่ได้เรียกร้องเลยตอนสิ่งที่เกิดปัญหาอยู่ตอนนี้คือทุกคนหันหลังให้กับพระเจ้าแม้แต่บทก่อนๆในบทที่7ก็บอกว่าเนี่ยเราจะไม่ไปถามพระเจ้าแล้วเราจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับพระเจ้าแล้วเพราะฉะนั้นนี่ อิสยาห์ถึงบอกว่าเนี่ยแล้วพระเจ้าของเราเนี่ยเหมือนกับกลายเป็นว่าพระเจ้าของอิสยาห์คนเดียวแล้วไม่ใช่ พระเจ้าของพวกกษัตริย์อาหัสแล้วประมาณนี้ครับเพราะฉะนั้นในชีวิตของเราเนี่ยการที่เราหันมาหาพระเจ้าแล้วก็วางใจในพระองค์เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญซึ่งจะเป็นเครื่องยืนยันว่า ทุกอย่างจะโอเคทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดี
ครับ
ครับ
ผมเสริมนิดนึงได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
การตีสอนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราทำเฉพาะกับลูกที่เรารักนะฮะเราคงจะไม่ไปตีลูกคนอื่นแน่ๆนะ <laughs> เพราะเขาไม่ได้เป็นลูกเราเพราะฉะนั้นเนี่ยการตีสอนของพระเจ้าก็เช่นเดียวกันนะไม่ใช่เพราะเราไม่มีเสรีภาพในการที่จะเลือกทำแต่ว่าบางครั้งการที่เราเป็นลูกของพระเจ้าเนี่ยในสภาพหรือว่าลูกเราก็ตามนะในวันที่เขาไม่บรรลุนิติภาวะที่จะสามารถตัดสินใจได้ด้วยตัวเองเนี่ยพ่อแม่ที่รักลูกจำเป็นที่จะต้องมีส่วนดูแลเขาในส่วนนั้นเพราะฉะนั้น
อ๋อ
ในวันที่เขาเลือกและเขาใช้เสรีภาพของเขาไปในทางที่ผิด เราเองก็มีส่วนที่จะชักนำแล้วก็จูงเขามาหา ในสิ่งที่ดีในสิ่งที่ควรในสิ่งที่ถูกต้องและเพราะฉะนั้นพระเจ้าก็คงจะคล้ายกันที่รักลูกของพระองค์ที่ปรารถนาจะให้เขาอยู่ในทางที่ดีนะครับ
ถ้าเกิดไม่รักนะครับถ้าเกิดไม่รักเนี่ยไม่พูดด้วยเลยนะครับ ไม่พูดไม่สอนไม่บอกอะไรสักอย่างคุณจะเป็นยังไงก็ตาม คุณเป็นไปเลยเราไม่เกี่ยวข้องแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรายังคุยกันเรายังพูดด้วยกันหรือเรายังบอกยังสอนอยู่เนี่ยแสดงว่าเรายังแคร์อยู่เรายังห่วงใยอยู่เรายังรักอยู่ครับ
สิ่งที่งดงามของคุณพ่อคุณแม่ผู้เป็นพ่อแม่เมื่อทำโทษลูกแล้วเนี่ยก็จะรู้สึกเสียใจ แต่ท้ายที่สุดก็คุณพ่อคุณแม่เองนั่นแหละเป็นคนที่จะทายาให้กับลูกใช่ไหม <laughs> เวลาเราจะตีทำให้เขาเกิดบาดแผลอะไรก็แล้วแต่ ในท้ายสุดของบทเรียนวันนี้เวลาเราหมดแล้วนะครับพระเจ้าเป็นเรื่องของว่า ท้ายที่สุด เมื่อพระเจ้ายอมให้เหตุการณ์ความทุกข์ยากลำบากเกิดขึ้นในชีวิตของเราแล้วพระเจ้าก็จะ ปลอบประโลมเราคือพระเจ้าก็จะหนุนใจเราจะมา support เราจะมาปลอบประโลมเราให้เรารู้สึก ดีขึ้นว่าให้เราเห็นว่าสิ่งที่เราทำ มันไม่ดียังไงและพระเจ้ารักเราอย่างไรถึงทำให้ ถึงต้องยอมให้สิ่งร้ายๆนี้เกิดขึ้นจุดร้ายๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราหรือความทุกข์ยากลำบากที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา ก็เพื่อให้เราหันกลับมาหาพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่อยากจะพูดถึงแต่เวลาของเราหมดนะครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องได้กลับไปทบทวนบทเรียนของท่านอีกครั้งหนึ่งก่อนที่เราจะเข้าสู่ชั้นเรียนใน บทเรียนวันสะบาโตนะครับเพื่อท่านทั้งหลายจะได้มีประเด็นในการที่จะสนทนากันเพิ่มเติมในชั้นเรียนนะครับคิดว่าวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วนะครับก็จะขอลาท่านผู้ชมและก็สมาชิกที่อยู่ทางบ้านไปก่อนนะครับและขอลาอาจารย์ทั้ง3ท่านไปด้วยนะครับเวลานี้สวัสดีนะครับ